ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
มาแล้วจ้า อุ่นรักเจ้าชายคลายหนาว Warm on a Cold Night ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้สืบสวนสอบสวนแฟนตาซี ของนางเอกสาวคนเก่ง หลี่อี้ถง กับพ่อหนุ่ม ปี้เหวินจวิ้น บอกเล่าเรื่องราวของซูจิงเอ๋อ มือปราบสาวชาวเฉียน เด็กเส้นจอมเจ้าเล่ห์ที่ฉลาดเป็นกรด นอนเขาเก่งกาจมีความสามารถในการไขคดี แต่โชคร้ายที่เกิดมาอาภัพค่ะ มีโรคประจำตัวสุดประหลาด ร่างกายมักอ่อนแรง เนื้อตัวเย็นเป็นลมอยู่บ่อยๆค่ะ อาศัยที่มีแม่เป็นหมอนะคะ คอยช่วยรักษาประคองอาการไว้จึงรอดตายมาได้ค่ะ วันหนึ่งเกิดเหตุฆาตกรรมโหดลึกลับ สี่เจ้าหน้าที่รัฐถูกฆ่าตายตามบทร้องเล่นของเด็กค่ะ ผู้ต้องสงสัยก็คือชาวชีที่มีรอยแผลเป็นสามขีดบนหน้าค่ะ เมื่อจับตัวมาได้ ปรากฏว่าคือหานเจิงพระเอกของเรื่องที่ปลอมตัวมาเพื่อสืบคดีเดียวกัน แท้จริงแล้วนะคะ หานเจิงเนี่ยมีสถานะสูงส่งเป็นถึงองค์ชายแห่งเมืองฉีค่ะ ที่ชาวเมืองมีพลังและการรับรู้เหนือมนุษย์ทั่วไป แต่พระเอกของเราเนี่ยก็ยิ่งพิเศษกว่าคนอื่นค่ะ ตรงที่มีฝีมือการต่อสู้สุดไร้กาจอีกด้วย แม่เทฟุดๆไปเลย หานเจิงนะคะ ก็ได้หนีออกจากวังเพื่อมาตามหารักแท้ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เพื่อมาตามหาเพื่อนรักค่ะ ที่เมืองเฉียน แล้วเพื่อนคนนั้นก็ดันมีรอยแผลเป็นที่หน้าเหมือนกับฆาตกรเปียบเลย พระเอกก็เลยกังวลหนัก เนี่ยว่าเพื่อนฉันจะกลายเป็นคนร้ายหรือเปล่า ก็เป็นเหตุให้ต้องมาแอบสืบคดีนี่แหละค่ะ นางเอกแล้วก็พระเอกก็จึงมาพัวพันรู้จักกันด้วยเหตุนี้ และด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตบุพเพอารวาสเป็นกิมมิคที่แสนจะตลกน่ารักที่สุดก็คือ การที่บทนะคะ วางให้อาการอ่อนแรงจะเป็นลมของนางเอกเนี่ย ดีขึ้นได้ทุกครั้งเมื่อได้สัมผัสร่างกายของพระเอกค่ะ ทำให้นางเอกหาเรื่องโน่นนี่นะคะ เพื่อจะจับตัวพระเอกตลอดเวลาแหม่มือไม่ว่างก็จุ๊บไปเลยสิคะ แล้วพระเอกนะคะ ตอนแรกๆก็ทำประหนึ่งว่ารังเกียจนางเอกเหลือเกิน แต่สุดท้ายเป็นไง แอบยิ้มจ้า แถมยังหวงออกหน้าออกตา เวลานางเอกไปโดนตัวคนอื่นอีก นางเอกนั้นนะคะ หลังจากได้รับพลังจากพระเอกค่ะ ก็ไม่ปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดลอย ตามตื้อชวนพระเอกให้มาสืบคดีด้วยกัน พระเอกก็เล่นตัวอยู่พักหนึ่งค่ะ ก่อนจะใจอ่อน เพราะเห็นว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรมจริง ทั้งสองก็ได้กลายมาเป็นคู่หูคู่กัดที่ร่วมหัวจมท้าย ช่วยกันไขคดีแรกจนสำเร็จค่ะ และก็ยังมีคดีต่อๆมา ให้ได้ผจญภัยไปด้วยกันอีกหลายต่อหลายครั้ง ก็เกิดความผูกพันและรักกันมากในท้ายที่สุดค่ะ ใครติ่งคุณปี้เหวินจวิ้นนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเรื่องนี้ เพราะคุณเขาดูหล่อละออตา ออร่าจับมาก ยายเนี่ยแอบเชียร์มาตั้งแต่ตอนรับบทศิษย์พี่เพลย์บอย ในเรื่องบัณฑิตหน้าหวานอรมานหัวใจนู่นละ ดีใจมากๆ ที่ตอนเนี้ยคุณเขาได้เป็นพระเอกซีรีส์ปังๆแล้ว และใครนะคะ ที่ชอบซีรีส์แนวโรแมนติกสืบสวนสอบสวน ที่พระนางแท็กทีม ฉลาดแพ็คคู่ มีความหวานอมเปรี้ยว ทะเลาะกันไปรักกันไป พระเอกนะคะ มาแนวนิ่งขรึมดุดัน ไม่ค่อยจะอ่อนโยนสักเท่าไหร่ แต่ให้อภัยค่ะ เพราะหล่อมาก ส่วนนางเอกนะคะทะเล้นน่ารักเจ้าเล่ห์แสนกล แต่ก็กล้าหาญมีอุดมการณ์ค่ะ ตามไปได้เลยที่ iqiyi มีซับไทยให้ได้ชมกันแล้ว ยังไงนะคะ ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย